สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีกิจกรรมสนุกๆมาฝากกันนะครับ เป็นกิจกรรมของเหรียญ MVP Coin นะครับ ซึ่งคราวนี้เนี่ย เหรียญ MVP Coin เนี่ยเราสามารถ swap เป็นเหรียญ MEV นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญใหม่ของทาง MVP Coin นะครับ swap แล้วก็นำเหรียญ MEV เนี่ยไปเช่า ประมูลเช่ารถไฟฟ้า Tesla Model 3 นะครับ การประมูลทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราเปิด MetaMask Wallet ก่อนนะครับ พอเปิดเสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำการล็อกอินเสร็จให้เรียบร้อยนะครับ ตรงช่องเหรียญนะครับ เรายังไม่มีเหรียญ MEV นะครับ เราสามารถ Add Token ได้จากปุ่มด้านล่างนะครับ กดที่ Add Token ครับ พอ Add Token เสร็จนะครับ ตรง Token Address เนี่ยให้เราใส่ค่าตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้น ให้เราให้ Copy Address ที่คำอธิบายนะครับ พอเราใส่ Token Address เสร็จนะครับ ตรง Token Symbol นะครับ ถ้าเราใส่ address ถูกนะฮะ มันก็จะขึ้นเป็นเหรียญ MEV นะครับ พอขึ้นตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เรากด add token ครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะ มีช่องเหรียญ MEV เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ต่อไปนะครับ เป็นขั้นตอนการ swap เหรียญ MVP Coin นะครับ เป็นเหรียญ MEV นะครับ ซึ่งการที่เราจะ swap เนี่ยจำเป็นจะต้องมีเหรียญ BNB ก่อนนะครับ แล้วก็เหรียญ MVP Coin นะครับ ซึ่งเหรียญ BNB เนี่ยจะเป็นค่าแก๊สนะครับ หรือเป็นค่าธรรมเนียมในการ swap นะฮะ ขั้นตอนนะครับให้เรา กดที่ปุ่ม 3 ขีดด้านบนนะครับ พอกดเสร็จแล้วนะครับ ให้เลือกที่เบราว์เซอร์ครับ นะครับ ให้เราใส่ URL เป็น mvp-coin.com นะฮะ พอเปิดเว็บไซต์ MVP Coin ขึ้นมานะครับ ให้เราเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับ เราจะพบกับ หน้านี้นะครับ เป็น หน้า Swap เหรียญ MEV นะครับ เพื่อที่จะนำไปประมูล เช่ารถ Tesla Model 3 นะครับ ให้กดปุ่ม Swap MEV ครับ พอ Swap MEV แล้วนะฮะMetaMask Wallet นะครับ ก็จะให้เรา Connect กับ Wallet ของเรานะครับ ให้เรากด Connect ครับ พอกด Connect แล้วนะครับ ให้เราเลื่อนไปตรงที่ MVP to MEV นะครับ นะฮะตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้า Swap เหรียญนะครับ มันก็จะมีรายละเอียดบอกว่าตอนนี้เรามีเหรียญ MVP เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตรงช่องตรงนี้นะครับ เราให้เราใส่เหรียญ MVP ที่เราจะ swap นะครับ ขั้นต่ำนะครับในการประมูล Tesla Model 3 นะครับจะอยู่ที่ 62,500 MEV นะครับ ซึ่งเราก็อาจจะต้องแลกเผื่อนะครับ จะ swap เป็น 70,000 MEV นะครับ ให้เราใส่ตัวเลขตรงนี้นะครับเป็น 70,000 นะครับ หรือจะใส่มากกว่านี้ก็ได้นะครับ เผื่อไว้นะฮะ จากนั้นนะครับให้กด swap ครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะมีค่าธรรมเนียมนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกว่าเสียค่าธรรมเนียมกี่ BNB นะครับ จากนั้นนะครับให้กด confirm ครับ พอกด confirm นะครับ ก็ให้รอสักพักหนึ่งนะครับ transaction ก็จะ complete นะฮะ ก็จะมีขึ้นมานะครับ โอเค transaction complete แล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูที่ หน้า wallet เรานะครับ ว่าเหรียญเข้ามาหรือยังนะครับ ให้กดปุ่ม 3 ขีดด้านบนนะครับ แล้วก็เลือกที่ wallet ครับ โอเคนะครับ เหรียญกับเหรียญ ถูก swap มาแล้วนะครับ 70,000 MEV นะครับ เราก็สามารถนำเหรียญนี้เข้าไปประมูลได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าสมมติว่าเราประมูลไม่ได้นะครับ เราประมูลไม่ได้ เราก็สามารถ swap เหรียญ MEV กลับเป็นเหรียญ MVP Coin ได้เหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนก็ไม่ยากนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ เข้าไปที่ปุ่ม 3 ขีดด้านบนนะครับ แล้วก็ไปที่เบราว์เซอร์นะครับ ก็จะมาที่หน้า swap เหรียญนะครับ ให้เราเลือกแตะเลือก MEV to MVP นะครับ เพื่อที่จะ swap เหรียญกลับนะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะมี balance บอกว่าเรามีเหรียญ MVP เท่าไหร่นะครับ เหรียญ MEV เท่าไหร่นะครับ ในกรณีนี้เนี่ยเรามีอยู่ 70,000 MEV นะครับ ให้เรากด max เลยก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะใส่ตัวเลขที่จะ swap ก็ได้นะครับ ในที่นี้เราจะ swap หมดเลยนะครับ ให้กด max นะครับ แล้วก็กด swap ครับ เหมือนเดิมเลย นะ แล้วก็มีรายละเอียดค่าธรรมเนียมนะครับ กี่ BNB นะฮะ ให้กด confirm ต่อไปครับ จากนั้นให้รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค transaction complete นะครับ ก็กลับเข้าไปดูที่หน้าเหรียญเหมือนเดิมนะครับ แตะที่ปุ่ม 3 ขีดแล้วก็เลือกที่ wallet ครับ โอเค ตอนนี้นะครับ เหรียญ MVP Coin ของเรากลับมาแล้วนะครับ ก็เราก็อาจจะ นำไปใช้ในโครงการอื่นๆของ MVP Coin นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ MD หรือว่าเหรียญ MT นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอจบขั้นตอนการ แนะนำการ swap เหรียญ MVP Coin ไปเป็นเหรียญ MEV นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำการนำเหรียญ MEV นะครับ ไปประมูลเพื่อเช่า รถไฟฟ้า Tesla Model 3 นะครับ ก็คอยติดตามนะครับ ก็ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ